นายกเทศมนตรีตำบลหนองใหญ่ นะฮะแล้วก็ท่านศรีลามะเค็ง
คนเยอะแล้วนะครับเข้ามาเยอะ
ผู้อำนวยการโรงเรียนวรคุณอุปถัมภ์
เข้ามาเยอะแล้วนะครับ
ท่านไกรสอน คำซีรองนะครับ
สนามใหญ่มากเลยนะครับเป็นสนามทุ่งหญ้าแล้วก็
รองผู้อำนวยการ โรงเรียนวรคุณอุปถัมภ์เรียนเชิญนะฮะเรียนเชิญเลยนะครับทุกท่านนะฮะแล้วก็ ท่านสุทธิศักดิ์เกศสา ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนวรคุณอุปถัมภ์ แล้วก็ท่านสิริสิริลักษณ์จันนวล นะครับนักพัฒนาชุมชนเทศบาลตำบลโดดนะฮะแล้วก็ผู้ใหญ่บัญญัติพรหมรัตน์ บ้านหนองใหญ่นะครับแล้วก็คุณอาทรบุญพงศ์เลขานุการนายก เทศมนตรีตำบลเมืองจันทร์นะครับแล้วก็ท่านเอกชัยสัพพอาสาท้องถิ่นอำเภอเมืองจันทร์ครับแล้วก็ ท่านมิตรสำโย นายกเทศมนตรีเมืองจันทร์นะฮะเรียนเชิญทุกท่านนะฮะแล้วก็ คุณพ่อแท่งสุระนะฮะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตาโกนเรียนเชิญคุณพ่อแท่งนะฮะ แล้วก็ขาดไม่ได้ครับเรียนเชิญ มาดามอันอัญชนาบัวไข จากเบลเยียมนะฮะเรียนเชิญมาดามด้วยนะฮะ เรียนเชิญนะฮะ
ค่ะและหลังจากนั้นนะคะเรียนเชิญท่านพันตำรวจโทสมพรชัยศรีนะคะรองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสภอเมืองจันทร์และ ท่านนิกรมะเดื่อนะคะประธานสภาเทศบาลตำบลเมืองจันทร์และท่านผู้นำชุมชนนะคะท่านผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านของอำเภอของตำบลเมืองจันทร์ของเรานะคะขอเรียนเชิญทุกๆท่านได้ขึ้นเวทีนะคะขอเรียนเชิญท่านเกรียงไกรสุทธานะคะปลัดป้องกันนะคะอำเภอเมืองจันทร์ของเราขึ้นบนเวทีของเราด้วยนะคะขอเรียนเชิญทุกท่านด้วยความเคารพและเรียนเชิญนะคะตัวแทนชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณด้วยนะคะขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ ท่านผู้ใหญ่เดชศักดิ์มโนรัตน์นะคะขึ้นบนเวทีทุกท่านแล้วนะคะ
ครับก็วันนี้นะฮะวันนี้หางบัตรนะฮะขอเรียนให้ทราบว่าหางบัตรหางบัตรแข็งนะฮะ มีการแจกทองคำสองเส้นนะครับช่วงเวลาประมาณ ห้าทุ่มกว่าถึงประมาณหกทุ่มนะฮะ ท่านที่มีหางบัตรเตรียมไว้เลยนะครับแจกทองคำสองเส้นเงินสดสด ห้าร้อยบาทอีกสี่รางวัล นะฮะ นะครับแล้วก็เรียนว่าท่านที่ อาจจะมามอบเงินสำหรับช่วย สมทบทุนสร้างซุ้มประตูวัด นะครับแล้วก็บูรณปฏิสังขรณ์วัดโนนสูง ก็จะได้เชิญมอบ ข้างบนเลยนะฮะจะได้เชิญมอบมอบคือคือเชิญมอบซองข้างบนเลยเนาะท่านกำนันนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะท่าน
ครับ ครับ
นะคะวันนี้ก็ถือว่าเป็น โอกาสอันดีเยี่ยมจริงๆนะคะที่เห็นพี่เห็นน้องนะคะ ที่ได้มามีโอกาสได้มาชมหมอลำคณะใหญ่นะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะของ การจัดงานของเรานะคะก็ถือว่าพี่น้องของเราล้นหูล้นตามาเลยทีเดียวนะคะ
ยังอยู่ข้างนอกอีกเยอะนะ
นะคะตอนนี้ก็ขออนุญาตนะคะขออนุญาตเรียนเชิญเลยนะคะท่านที่กำลังซื้อตั๋วนะคะซื้อบัตรชมผ่านเข้าประตูของเรานะคะอยู่ด้านนอกได้ยินเสียงบนเวทีนะคะก็ขออนุญาตเรียนเชิญเข้ามานะคะตอนนี้เราก็ได้เวลาอันใกล้แล้วนะคะที่จะได้เปิดทำการแสดงอย่างเป็นทางการแต่จะเปิดทำการแสดงนั้นนะคะจะวันนี้เรามีโอกาสมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะได้ท่านให้เกียรตินะคะมาร่วมนะคะอนุโมทนาบุญท่านมาร่วมเป็นประธานในพิธีของเราด้วยนะคะ
เป็นเกียรติอย่างสูงนะฮะสำหรับท่าน นบนะครับท่านนบนะฮะ
ท่านนพพงษ์พราดิไสยนะคะ
พงษ์พลาดิสัยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษปรบมือให้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ ขอบคุณนะฮะขอบคุณอย่างสูงเรียนเชิญท่านกำนันได้ กล่าวเชิญท่านรองผู้ว่ากล่าวเปิดงานครับ
ค่ะกราบนมัสการท่านพระครูสุวัฒน์จันทคุณนะคะเจ้าอาวาสวัดเมืองจันทร์ กราบนมัสการท่านพระครูอภินันท์นำรัตน์นะคะเจ้าอาวาสวัดโนนสูง กราบเรียนท่านนพพงษ์พราดิไสยรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษท่านพระสินธาสิรินายอำเภอห้วยทับทัน นะคะและท่าน หัวหน้าส่วนราชการท่านผู้มีเกียรติทุกทุกท่านนะคะขอสวัสดีนะคะท่าน พี่น้องนะคะทุกๆท่านที่เข้าร่วมชมมหรสพในค่ำคืนนี้ ดิฉันนางสาวสถิดาพรเมืองจันทร์ค่ะกำนันตำบลเมืองจันทร์ นะคะในนามตัวแทนชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลเมืองจันทร์ ร่วมกับทางชุมชนชาววัดโนนสูงและพี่น้องชาวตำบลเมืองจันทร์ชาวอำเภอเมืองจันทร์ทุกๆท่านนะคะวันนี้ได้มีโอกาสต้อนรับนะคะท่านนพพงษ์พราดิไสยรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนะคะด้วยความเคารพยิ่งนะคะด้วยวัตถุประสงค์ของการจัดงานที่เกิดขึ้นในวันนี้นะคะ ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอตำบลเมืองจันทร์นะคะพร้อมกับพี่น้องชุมชนชาววัดโนนสูงและทางวัดโนนสูงของเรานะคะได้ร่วมนะคะคิดเพื่อที่อยากจะนะคะสร้างซุ้มประตูหรือโขงประตูนะคะซึ่งวัดโนนสูงนั้นได้ยกฐานะวัดขึ้นมานะคะตั้งสามสิบกว่าปีแล้วนะคะผ่านมาเนิ่นนานเท่าที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ด้านหน้านะคะยังขาดซุ้มประตูที่สวยงามซึ่งก็เปรียบเสมือนประตูสวรรค์ที่ ทำบุญทำทานของเรานะคะในวัดโนนสูงนี้ยังขาดซุ้มประตูเราก็เลยมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์คิดด้วยกันว่าเราต้องการซุ้มประตูที่จะทำให้เกิดบุญบุญเกิดขึ้นมานะคะได้รวบรวมนะคะระดมทุนนะคะเพื่อที่จะระดมปัจจัยนะคะในการที่จะมีซุ้มประตูเกิดขึ้นนะคะในงบประมาณหนึ่งล้านบาทนะคะแต่ณเวลานี้นะคะเรายังขาดทุนในตรงนั้นนะคะอยู่นะคะเราก็เลยคิดนะคะในการจัดสร้างทำผ้าป่าสามัคคีเกิดขึ้นนะคะซึ่งตั้งแต่ช่วงเช้านะคะที่ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะคะก็มีพิธีนะคะในการยกธงชัยและ เป็นพิธีเปิดงานผ้าป่านะคะและในวันและเมื่อเช้าในช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะก็จะมีพิธีขึ้นกุฏิหลังใหม่ด้วยนะคะในช่วงเย็นวันนี้นะคะก็ได้มี มหรสพนะคะได้ร่วมนะคะในการสมโภช การขึ้นกุฏิหลังใหม่ของชาววัดโนนสูงของเรานะคะและวันนี้พี่น้องชาวชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลเมืองจันทร์อำเภอเมืองจันทร์และพี่น้องชุมชนชาววัดโนนสูงชาวอำเภอเมืองจันทร์ทุกๆท่านนะคะ เราได้ รับเกียรตินะคะและต้องขอกราบขอบพระคุณท่านนพพงษ์พลาดิสัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนะคะท่านพระสินธาสิรินายอำเภอห้วยทับทัน ร้อยตำรวจโทหญิงกัลยาณีวรรณภาสิริผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงพยาบาลจังหวัดศรีสะเกษนะคะท่านนางสาวอัญชรีจิตสนอ ผู้อำนวยการศูนย์สงเคราะห์และฝึกอาชีพนะคะท่านอดิศักดิ์จันนวลอภิ อดิอภิสิทธิ์จันนวลนะคะ ท่านเป็นปลัดอาวุโสนะคะท่านใหม่ของอำเภอเมืองจันทร์ นะคะท่านจิรศักดิ์ศรีอลาบนะคะปลัดอำเภอ ห้วยทับทันค่ะ ท่านร้อยเอกวัชระสอนจินจันดานะคะท่านนายกเอกอมรมโนรัตน์ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองจันทร์ท่านเป็นนายกเทศมนตรีตำบลหนองใหญ่ นะคะท่าน ท่านไกรสอนคำชีลองนะคะรองผู้อำนวยการ โรงเรียนวรคุณอุปถัมภ์ท่านศิลามะเข่งนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนวรคุณอุปถัมภ์ท่านสุทธิศักดิ์เกตสานะคะรองผู้อำนวยการโรง